โอเค
เปเป้เป็ดน้อย ต้นติ่งค่ะ
ผมติครับ
เงินไม่พอจะทำยังไงดีนะ สวัสดีครับ ผมน้องฮ่องเต้ไทย PBS Kids วันนี้จะพาทุกคนไปสนุกกับการออมเงิน ในการ์ตูนเปเป้เป็ดน้อย ในตอนเปเป้ออมเงิน และมาลุ้นกันว่าเปเป้ออมสินและต้อยติ่ง จะมีเงินไปซื้อว่าวได้หรือไม่
เป็ดน้อยชอบคอยสงสัยนู่นนั่นอะไร อยากเห็นอยากรู้ กล้าคิดกล้าทำโอ้โหสนุกน่าดู พอได้รู้กระโดดปรบมือดีใจ